สวัสดีเพื่อนชาว Facebook และ Socialcam นะครับ ผมก็ช่วงนี้นะครับทำงานหนักนะครับ หัวฟูเลยนะครับผม เออไม่ไหวนะครับ ก็ช่วงนี้ครับเป็นถักตุ๊กตานะครับ ก็จะเป็นตุ๊กตาเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ เออตัวคู่ที่ผ่านมาก็เสร็จไปเรียบร้อย วันนี้ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะครับก็เป็น เอ่อตัว ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเหมือนกันนะครับ ใส่ชุดแต่งงานนะครับ ไม่รู้ว่า จะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าปกติก็จะไม่ค่อยซ้ำกันนะครับ เพราะว่าไม่มีแพทเทิร์นนะครับ ก็ตามจินตนาการครับ เอาออกดีกว่าขัน จริงแล้วหัวไม่ได้ฟูนะครับนี่ทรงผมก็ยังเป็นทรงเดิมกากๆนะครับ คืนนี้คงไม่ได้นอนถักตุ๊กตานะครับ ก็เพลียนะครับโทรม เออที่จริงอ่ะก่อนคลิปอันนี้เป้อัดคลิปไว้อันนึงครับ เป็นคลิปที่แบบเป้อาบน้ำเพิ่งเสร็จแล้วก็เป้ก็ทาครีมอะไรเงี้ยครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันหน้าสดๆนะครับ ก็ผ้าขนหนูทำลิปนะครับ เช็ดทีเป็นรอยแดงจริงๆแล้วหน้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวดูเนี่ยหน้าก็เป็นอย่างนี้ แต่ในรูปรูปจะเป็นรอยแดงจ้ำผ้าขนหนูแบบขนมันหยาบนะครับ ก็วันนี้นะครับเป้จะมาให้เพื่อนๆดูสีน้ำหอมสีนี้นะครับ ผมนี่ ทันทันแตนนะครับ เดี๋ยวจับดอกให้ดูครับ นี่ครับ สวยไหม เอ่อ น้ำหอมกลิ่นนี้ครับ เป็นน้ำหอมกลิ่นส้มนะครับ ผมก็ ไว้ที่ห้องน้ำอ่าได้ดีเลยนะครับกลิ่นจะหอมมากนะครับ ผมแล้วสีสันสวยงามครับเป้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าน้ำหอมเป้ก็ผสมมาสูตรเดียวกันหมดเลยอะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับที่ดอกครับ ดอกนี้ครับ ดูดไปดูดมาสีนะครับ เป็นอย่างนี้นี่ครับ ก็สีสันสวยงามนะครับเอ่อน้ำหอมนะครับขวดนึงเนี่ยครับ ขนาดนี้ก็จะเป็นอยู่ประมาณร้อยมิลลิลิตรนะครับ พอใส่เต็มไปปุ๊บเนี่ย เป้ใส่ไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็มันก็จะดูดขึ้นมา เอ่อประมาณแค่นี้ครับ เอ่ออย่าเพิ่งตกใจนะครับ เวลาใส่น้ำหอมเต็มปุ๊บ พอลุกขึ้นมาน้ำหอมลด มันมาอยู่ที่ดอกนะครับ ดอกเนี่ยชุ่มชุ่มไปด้วยเอ่อน้ำหอมหมดเลยนะครับ ผมก็ กลิ่นหอมนะครับ ผมชุดหนึ่งอยู่ที่ราคา สี่ร้อย บาท พร้อมส่งพัสดุนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ ช่วงโปรโมชั่นนะครับ ผมก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากได้น้ำหอมปรับอากาศนะครับ สีสันสวยงามนะครับ สวยๆนะครับ ผมกลิ่นได้นะครับ ผมก็ อุดหนุนไปได้นะครับ หรือว่า คนไหนนะครับที่จะรับไปขายนะครับ ผมก็สามารถติดต่อสอบถามได้เอ่อเพื่อนๆคนไหนอยากได้กลิ่นอะไรเป็นพิเศษอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ถ้าเกิดจะสั่งไปขายอะไรนะครับ ก็สามารถเอากลิ่นนั้นมาให้เป้ดมได้นะครับ เดี๋ยวเป้จัดให้นะครับ ผมก็ อ่า เป้รับรองว่ากลิ่นของเป้หอมนะครับ แล้วก็สีสันสวยงาม วันนี้จะมานำเสนอสีส้มก่อน เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับ ก็อุดหนุนได้ครับ หอมจริงๆนะครับ ว่า ถ้าเกิดเนี่ย เอ่อ Socialcam มีกลิ่นได้นะครับ ก็ดมเลยครับ บอกไม่ได้ว่า แต่ละคนก็ลุ้นเอานะครับ ว่าดอกจะดูดมายังไง <laughs> ว่าว่าสีจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงเป้ขอตัวถักตุ๊กตาก่อนละกันนะครับ ก็จะมาอัปเดต Socialcam เรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญไปนะครับผม อ๋อ อีกนิดนึงครับ มีหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับ ตรงนี้ก็คือรอยแผลเป็นรถคว่ำนะครับ ที่ที่จะมีภาพหนึ่งที่หน้าเป็นแบบรอยแผลเยอะๆครับ ก็เนี่ยครับเนี่ยร่องรอยเหลืออยู่แค่นี้นะครับ ผมก็คือ มันมันเป็นมันหายมาได้แค่นี้นะครับ ก็โอเคอยู่ในเสื้อครับไม่ซีเรียสนะครับ งั้นเดี๋ยวยังไงขอตัวไป ถักตุ๊กตาต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาทักทายเพื่อนๆใหม่